สบายดีพี่น้องฝนตกลิน หลังจากเอ้าเอา หลังจากฝนบ่ได้ตกแห้งแต่เฮิงแล้วก็มาตกเมื่อวานนี่กับมื้อนี้ เซเว่นเซเว่น จ๊ะเอ๋อะคอฟฟี่ ฮิ มาก็ขึ้นมานอนสบายเลยเนาะ อืม คอฟฟี่เซเว่น <laughs> กาแฟ มื้อน่ะไปคาบแมวตัวนี้มาแล้วผู้เจ้าก็ตกใจคิดว่าแมวของแท้เพราะว่ามื้อน่ะมัน แมวก็เจ้าถิ่มแล้วมันเน่าๆนะพี่น้องดำๆเน่าๆนะ ดำปี้ๆมันผัดแนมไปคือแมวอลีนี่แหละ บัดมาใกล้ๆเป็นตุ๊กตาแมวเลยอยากหัวนี่สะแพนเอาไปสักให้นี่อีนี่แหละคาบมานี่ คาบมาแต่ข้างนอก คาบมาแล้วก็มักลิ้นผู้เจ้าเลยเอาไปสักให้จนขาวสะอาด จะสะอาดแบบนี้แหละมื้อน่ะโตดำปี้ๆคิดว่าแมวอลี คิดว่ามันไปหาคบแมวแล้วก็คาบมาซะดอก ที่แท้บ่แม่นเป็นตุ๊กตาแมว เห็นว่ามันมักลิ้นผู้เจ้าเลยเอาไปสักให้ สักให้แล้วก็ลิ้นอยู่ ฮะ มักลิ้นของลิ้นเนี่ยเนี่ย มิวกี้อยู่ตารางพี่น้องเอ้ย ยุ้ยตาเหลื่อมมากๆเซเว่น ยุ้ย ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปทางใดเด้อพี่น้อง พี่น้องก็จะพาห่างหายไปจากกันเด้อเพราะว่า อันข้อยบ่ได้ค่อยลงคลิปเนาะหน้าก็บ่ค่อยได้ไป คำสิไปดุๆเนี่ยก็พู้นแหละเกี่ยวข้าวพี่น้องข้าวก็กำลังออกรวง อีกบ่เฮิงก็คงจะได้เกี่ยวเนาะ ป้าเบิ่งในมือเพิ่นมิวกี้อยู่ตารางเดี๋ยวสิลงไปลิ้นนำมิวกี้ แน่มือน่ะ มือน่ะนะมือน่ะนะเนี่ย ปูสาดแล้วก็ทั้งมาทั้งคนหึ เบิ่งในตารางก็ได้ฝนตกใส่ มิวกี้ มิวกี้นี่คนนี้ก็ได้ เฮ้ยอยู่แต่เฮือนไปสิแหละบ่ได้ไปทางใดดอก ฝนตก กี้ก็เบิ่งการ์ตูนอยู่ ตอนนี้ก็พากันไปซื้อขนมเออผลสิห้ามหัวบอกแปลกมาอีกเลย วังพลาดขี้ตมเลย เอ้ยแพรวพาไปซื้อขนม มั่งคักลอกเรื่องไปซื้อขนมแล่น ฝนตกพากันลบมาเลยกำลังไปบ่ฮอดใช่ ฮะ ไปบ่ฮอดใช่ฝนตกเลยลบมาเพิ่นบ่อยากลบได้สาวนี่นะ บ่ ขึ้นดีๆ กินไปแล้วเถื่อหนึ่งฝากซื้อขนม น้ำสะแพน
ระเบิดกระดูน
กินไปเบิดเลยสิไปซื้อในนี่อีกแหละ อืม นอนก่อนว่ะ นอนรับก่อนว่ะ ได้จากว่าหากจะบนอนเต็มเบิดเมื่อคืนนี่ผ้าห่มแพรผ้าแพรผ้าปูที่นอนผ้าคุณหนูทุกดอยพื้น
เธอแพ้อยู่ไหน
ยายสะไปแม่สักมาให้ว่ามื้อเช้านี่
แม่เธอแพ้อยู่ไหน
อันนี้บนนอนเอ้ยแพ้ว มืดพี่น้องเอ้ยมันมืดพ้น
เธอชอบแพ้
สะแพนไปเกลือปลา ปลาไปเกลือไก่ปะค่ำแล้วปะ
เธอแพ้อยู่ไหน
หมักเกลือกแท้บนนอนเอ้ยแพ้วนี่ โห้ยเบิดหันแหละข้าวน้อยหนึ่งในกระป๋องค่ะในเวลาเกลือไก่ ไก่ผู้ตัวนั้นมากินยัง เนียงเบ่งเออ โห้ยโห้ยบ่อนกินเป็นแปลนหั่นล่ะ ฝนตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดอยู่ ข้าวมันก็มีข้าวรีบเนี่ยอยู่ในเล้าก็นกหนูหลายหลายนกกระจอกแล้วก็หนู ก็เลยมีแต่ข้าวรีบ อืมโห้ยรถโห้ยมันเบิดหันรถลูกข้าวน้อยหนึ่ง นี่เอาข้าวสารพร้อมอ่ะ มาแม่เทข้าวสารให้โห้ยมา เบิ่ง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 
บ่ดี
อ่ะใช้ถือกระป๋องมาจีเอานี่ใช่ เออ มา มาแม่เทใช่ให้ ข้าวเด้อ อ่ะ อืมอืมผู้ห้อยผู้ห้อยไปไปแปลนผู้อ่านั่นกองอยู่ตรงเดียว อืม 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 อ้าวเพียงผัดกองคนเดียวอะนะ ไก่น้อยก็บ่ได้กินแล้วกองคนเดียวไก่ใหญ่เลยกินค่ะ ต้องย้ายออกไป
เด็กกันเริ่มมากินเนี่ย
อืมไก่น้อยชุบน้ำบ่ได้กินนะ มันก็ไก่ได้เก่งๆก็ได้กินหมุงเดียวนี่แหละนี่เพราะมันต้องกระจายกันไปแยกแยกกันกิน พอไก่ได้เก่งแล้วมันก็ไหลตอดหมูมันได้กินผู้เดียว กองจุ่มแบบนี้
แม่อันนี้ข้าว อันนี้ข้าว
อืมเขารีบลูกเขารีบ อย่าฮื้อได้อย่าฮื้ออย่าฮื้ออย่าฮื้อแม่ขังพ้นทำมันค่ะ พี่ไปส่องเบิ่งทางหน้าพี่พี่ ส่องเบิ่งทางหน้าไปนั่งส่องเบิ่งทางหน้า อย่าฮื้อได้ไก่ก็ไปไข่สหันก็เลยขังพ้นให้ฝนตกก็เปียกเบิดก็เลยขังให้นี่ ฝนพา อืมอย่าเปิดเด้อเออเอออย่าเปิดฝนตกสมันกลางคืนจนมันเปียกค่ะ มันกำลังผักไข่ค่ะ ก้นเปื้อนเบิดมีแต่ขี้ดิน คึมหันเอ้า เอ้า เอ้าฝนฝนยังสิตกอยู่ดอกวันนี้ กล้วยก็ลายเครืออยู่แต่ว่ายังไม่มีเครือใด ตึง เครือแบบยังบ่ตึง หลังคาเล่าก็มี เอาพลาดได้ลูก หืม ยัง
แม่อยากจอดี
อยากเห็นยัง
อยากจอดี
อยากเห็นยังก็
อยากจอดี
ยังจ่อยยิ้ม
จีจี้ ทะเล
อืมอืม
แม่อุ้มวัว
บรรยากาศ ยามนี่ก็ บางคนมีต้อนมีหลีก็ปลาลงต้อนลงหลี ลงตรง แต่หน้าซุมเฮากับบ่มีบ่มีแนวใส่ก็เลยบ่ได้ใส่ ก็บ่ได้กินน้ำหมูพี่น้อง
ให้ให้ให้แม่อุ้มให้คุณ
บ่ได้เฮ็ดแหละ
ให้ให้คุณแม่
บางคนก็เจ้ามือใดฝนตกเออได้แม่อุ้มเบิ่ง ฝนตกก็เจ้าก็ได้กินปูกินปลาหลายนะบางคนเห็นปลาหลาย โอ้มะกล้วยทั้งสุดผู้ก็มี ช่องบ่ ช่องไปนั่งเอาขี้ดินเปื้อน ต้นนี้ต้นนี้ใกล้จะตึงแล้วแหละนี่ นี่มะกล้วยตัวนี้ เน่ค่ะ เออ อยากส่องเห็นแม่ส่องอยากส่องเนาะ เอ้าอะไรคืออะไรใครย่อยมันบ่แดดแต่มันหันฮ้อนเอ้า
แม่อย่าชอง
อืมอีหล่าอยากส่อง
อย่าชองลงยัง
ตกได้ลูกตกนะมาลงมามา เห็นตกมา อืม เก็บเอามากระทังกระทังข้าวไก่เดี๋ยวจะไปตักใส่ข้าวไก่ แต่ละมือแต่ละเว้นพี่น้องเอ้ย ไปะ แบบนี้แหละจังบ่ค่อยลงคลิปพี่น้องเบิ่งบ่ได้ไปไสบ่ได้เฮ็ดหยังแต่ละมือ ไป ไปยัง ตกมาอีกละฝนก็ได้ปกเปกปกเปก
เด็ก
เมื่อยบ่ ป้ามิวกี้มาถิ่มส่งนี่นี่แต่เช้าพูดนี่ มิวกี้เก็บไว้อยู่เตียงไว้ส่งเอาไป เก็บว่าถิ่มส่งโคโลอยู่
ไข่แบงมา
มุดแดงดินพอยในตีนท่าน
เออ
มาหาจับน้ำเออ
เออ
โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแต่ละมื้อละเว้นกับบ้านนี่แหละก็เลยบ่ค่อยได้ถ่าย เพื่อยามออกแห่ออกหน้าหาเกี่ยวข้าวสิได้ลงคลิปพี่น้องได้เบิ่งดูเนี่ยเนาะ ป่าหน่อไม้ก็บ่ได้เข้าเป็นเดือนแล้วมุดแดงดินในตีนหั่นลูก บ่ได้เข้าเป็นเดือนอยากไปอยู่อยากไปหาหน่อไม้ไหลมาต้มกินกับป่นกับแจ่ว แต่ก็บ่ได้ไปเนาะ พอคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย